ยอดทองไทยนะครับวันนี้เจอกับเจ้าชัยนี่ เหลือเชื่อไม่เคยชกมานะ สวนกันไปสวนกันมานะวันนี้ร้อยเท่าไหร่ เป็นไงว่าเช้าเกินไม่เท่าไหร่ วันนี้รถเร็วมากเมื่อคืนกินมาแน่นอนเนี่ยฉลุยรอบนี้เราไปซ้อมที่ไหนซ้อมสอบตหมายไปซ้อมที่ใต้
น้องพี่สันผมมาเก็บตัวนี่อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อเจอกับเจ้าชัยนี่เป็นไงเห็นก็ไม่เป็นไง
ฝีมือต่อยมือ
อยู่คนละมุมแน่วันนี้นะเดี๋ยว อยู่ที่ว่าใครเดินวันนี้แต่ไม่แน่มันมีอาชงอาชีพมันมามันมันมันอะไร
บอกน้องไปแล้วเต็มที่
เต็มที่นะอ่ะเราสูงเท่าไหร่ครับ ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ ผลงานสามไฟต์เป็นไงบ้าง
แพ้
ล่าสุดไปแพ้ที่อตกใช่ไหม
สองไฟแพ้สองไฟ
อ่าแล้วก่อนนั้นมันชนะใครครั้งหนึ่ง
ชนะเองกลางเล็ก
อ่าวันนั้นร้อยเท่าไหร่สามไฟต์เนี่ยร้อยร้อยสามสิบไหม
กลางร้อยสามสามในร้อยสามเอ็ด
โอเคไหม
ร้อยสามเอ็ดสามสิบโอเคครับ
ได้อยู่นะไม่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 บีบเกินไปพอดีพอดีไม่ต้องคุมเยอะนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด อ่ะคว้าแขวนครับเชียร์นะวันนี้
ผมทำไปเต็มที่ทุกไฟครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
อ่านี่ครับยอดทองไทยครับเนื้อตัวเอาดูก่อนดูเนื้อตัวปึ๊กไม่ปึ๊กดูนะครับนี่โอเคของมันน้องชายโชคดีครับผม
ครับ
ชัยวันนี้สีเสื้อใหม่เหรอ
ก็ อ่าเป็นค่ายเก่าเนี่ยครับ
อ๋อ บี ซี เค ยิมนี่นะ
ใช่ครับ
ซ้อมอยู่นี่เหรอที่ไหนที่
ใช่ครับ แปดริ้วครับเนี่ยแหละ
แปดริ้วก็
ใช่
สสต้อยนั่นเหรอ
ใช่เป็นค่ายเดียวกันครับ
ค่ายเดียวกันนะ
ครับผม
ซ้อมมากี่วันรอบนี้
ก็หลายวันอยู่ครับก็เตรียมตัวมาตั้งนานแล้ว
เจอกับยอดทองไทยเราเคยชกเขาไหม
ไม่เคย
เหลือเชื่อนะส่งกันไปส่งกันมานะหรือว่ามัน วันนี้เขาต่อให้หนึ่งปอนด์เหรอ
ไม่ได้ต่อ
เอาเราตกลงร้อยสามเอ็ดกับร้อยสามสองหรือว่าน้ำหนักเท่ากัน
น่าเท่ากันครับ
เท่ากันใช่ไหม
ครับ
พอเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
เกินจุดสามครับ
เกินจุดสามผ่านแล้วตอนนี้นะ
เข้า
คู่ต่อสู้แสดงว่าเกินสองปอนด์นะดิ อ๋อไม่ได้ต่อเห็นว่ารายการขึ้นไม่ได้ไม่ได้ต่อนะ
น่า ครับ
เรานี่เป็นมวยยังไงฝีมือ
จังหวะครับครับ
ฝีมือทั้งคู่นะ
ครับผม
แล้วใครจะเดินวันนี้
มาดูเวที
<laughs> อยู่คนละมุมแน่วันนี้ยอดทองไทยอยู่มุมชัยอยู่มุมแน่นอนแต่ไม่แน่นะมันมีอาชงอาชีพมามันมันทำให้น่าสนใจต้องเดินนะนะ
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่ ครับผมใช่
เห็นยอดทองไทยนี่ก็จุกจิกกันนะ
ครับผมใช่ครับ
ของเรานี่ประเภทอะไรถนัดอะไรซ้ายเหรอ
ก็จังหวะเลยครับฝีมือเหมือนกัน
ได้หมดใช่ไหม
ครับได้หมด
แล้วร้อยสามสิบเอ็ดนี่โอเคไหมเวทนี่
โอเคเลยครับ
ล่าสุดชกร้อยอะไร
ร้อยสามสิบ
ที่อตกเหรอ
ที่นี่ครับที่อ่าอุทัยครับ
ไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
สามฟอร์มหลังเป็นไงผลงานชนะหมดไหม
ก็ไม่หมดครับก็มีมีมีมาแพ้ฤทธิเดชแล้วก็มีมาชนะต้นกุ้งแล้วก็อีกไฟหนึ่งก็ จำไม่ได้
อ่าล่าสุดแพ้นะเอา
ชนะครับ
ชนะนะวันนั้นร้อยสามสิบนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ร้อยสามเอ็ดก็สบายสบายเลยไม่ต้องแทบจะไม่ต้องคุมแล้วมั้ง
ใช่ครับ
สักเล็กน้อยนะ
ครับ
เราคิดว่าเราได้เปรียบตรงไหนครับความสูงความยาวเราใครสูงกว่า
ก็น่า ผมไม่ได้เสียเปรียบไม่มากหรอก
นะแต่เราได้หนาหน่อยนะ
ครับ
อ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
พังงาครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสามกว่า
สูง
อ่าร้อยเจ็ดสิบครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบหกครับ
อ่ะพอสมควรแล้วเอาฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ครับผมวันนี้ก็ให้พี่น้องแฟนมวยนะครับแฟนเกม พี่น้องแฟนมวยทุกที่นะครับที่ติดตามเชียร์นะครับวันนี้ก็
อ่านี่
ให้มีใจครับผม
อ่านี่เก่งบ้านสายทองวันนี้นะอยู่ที่มุมเนื้อตัวเจ้าชัยผ่านเรียบร้อยโอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับโอเค